Life is either an incredible adventure or it's nothing at all.
Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was seven years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By eleven, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was eleven years old, my daddy told me, go get
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว M Slaz สีเทาเขียวของเพื่อนต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาไล่จากข้างหน้ากันเลย ก็อันดับแรกที่เห็นเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นสีล้อทำสีเขียวมะนาวนะครับ แล้วก็เป็นจุ๊บเลดอ่าสีเขียวเหมือนกันเข้ากับรถ แล้วก็จะเป็นอ่าเป๊กล้อหรือว่ากันล้มหน้าสีแดงนะครับ แล้วก็มีคาดคาร์บอนนิดนึงอ่าแล้วก็จะมีสายถักนะครับโอเคอ่าแล้วก็จะมีกาดหม้อน้ำของสเปกเกอร์อ่าเป็นสีไทเทนะครับ แล้วก็จะมาจุดเด่นของรถคันนี้ จะเป็นหน้ากากมินิ แซด พันนะครับ แล้วก็จะใส่กับชิวสูงนะครับ ชิวทรงภูอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชุดบนกันดีกว่าเนาะ ก็จะมีอ่ามือเบรกมือคลัตช์สีแดงนะครับ แล้วก็จะมีกระจก Power Racing ตัวนี้จะเป็นตัวที่แข็งๆนะครับ จะไม่สั่น เพราะว่ามันจะมีน็อตตรงนี้ ดูง่ายๆ ถ้าตัวไหนมันจะแข็งๆอ่ะ มันจะมีตรงนี้ครับ มันจะไม่สั่น แล้วก็จะมีอ่าน็อตน็อตอุดกระจกนะครับ เป็นไทเท แล้วตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อของที่ใส่โทรศัพท์นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่กล้องเอาไว้ถ่ายไมค์นะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตอุดกระจก แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์กับกระจก โอเค ก็ไล่มาก็จะมีไล่น็อตไทเทนิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวนี้เป็นของแต่งศูนย์นะครับ เป็นช่องลม แล้วก็มีทำสีอกให้เข้ากับรถนะครับ ให้รถดูใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นสีเทา อ่า แล้วก็เป็นท่อนะครับ เป็นท่อเป็นคาร์บอนแท้นะครับ เป็นงานของ พี อาร์ ทู นะครับ ของพระรามสองไบค์ครับ ก็อันนี้ก็เป็นของ พี อาร์ ทู ทั้งตั้งแต่คอมาเลยนะครับ เป็นคอบอมเหมือนของผม แล้วก็จะไล่ขึ้นมา แต่ว่าอันนี้จะเป็นปลายยาวนะครับ อ่า แล้วก็มีไล่ใส่น็อตนิดหน่อยครับ ก็มี Spoon ที่เป็นหางปลาที่เป็น Spoon นะครับ แล้วก็ อ่า กันดีด เดี๋ยวผมมาให้ดู นี่ครับ เป็นกันดีดตรงรุ่นนะครับ ครับ แล้วก็ข้างหลังก็ทำล้อสีเขียวมะนาว แล้วก็จะมีกัน เอ่อ มีท้ายสั้นครับ <laughs> ขอโทษที อ่า จะเป็นท้ายสั้น ตัวนี้เป็นของอะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพันกว่าบาท อ่า แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว เดี๋ยว มันไม่ อ่า จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมี อ่า แคปซูลนะครับ ของผมหายหลายรอบมากเลยติดตรงเนี้ย แต่ของเพื่อนก็ไม่หาย ครับ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆครับ อ๋อ นี่ จะเป็น อ่า สเตอร์ของพระอาทิตย์นะครับ สีทองเบอร์สี่สิบเก้า โซ่ก็ ต้นโซ่ อาร์ เค หรือว่าโซ่พระอาทิตย์
ก็พระอาทิตย์
ก็เป็นโซ่สีทองของพระอาทิตย์นะครับ
เอ็กลิงอ่ะ
อืม เป็น เอ็กลิงของพระอาทิตย์ โอเคครับ แล้วก็คร่าวๆ อ๋อ นี่ครับ มีอีก มีน็อตจานไฟสีไทเทนะครับ โดยรวมคันนี้ก็ทำคอนเซปต์คล้ายๆรถผมนะ ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ก๊อปตัวพัน <laughs> โอเค อ่า แล้วก็มีลืมบอกไป มีใส่ยางหลัง หน้าหลัง Pirelli นะครับ เป็นอัพ oversize มาหนึ่งไซส์ก็เป็น ร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นตัว เอ่อ Pirelli Rosso ทู ครับ ก็คือโดยรวมก็โอเคละ สวย เอาเรื่องอยู่ งั้นก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่า ไม่ได้ใส่หูฟังเสียงจะแตกไหมเนี่ย
ไม่แปลกหรอก
เบิ้ลเองเปล่า เอาไป ก็เดี๋ยวมาดูที่ไมค์กันก่อน ครับ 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 อ่า เดี๋ยวต้นเบิร์นให้ เอ้ย ต้นเบิ้ลให้หน่อย ค่อยๆเบิ้ล ตัด ตัดรอบหนึ่ง โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อ่า ก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคละ ก็คันนี้บอกประวัติก่อนว่า <laughs> เคยลูกติดสองรอบแล้ว <laughs> ไม่รู้มันทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่ามัน มันเข้าศูนย์สองรอบแล้ว
สามเพื่อนสาม
ฮะ
สามรอบ
สามรอบอะ โอเคครับ ก็เป็นไปได้นะ ผมแนะนำคืออย่าไปทำตรงเครื่องมากเลย คือใส่กล่องอะไรนิดๆหน่อยๆ อย่าไปทำเยอะมากครับ ทำเยอะแล้วมัน มันไม่จบ ก็คือตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้ว กำลังโอเคเลย งั้นก็เดี๋ยวฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปละ ฝนจะตกละ ขอบคุณครับ